เฮ้ยแล้วเสียงไมค์มันออกลำโพงแต่ว่าเสียงพูดทำไมมันออกหูฟังวะ
<laughs> คืออะไรวะงง
กูก็งงเหมือนกัน
เล่นอะไรเนี่ยอ้าว นี่คือหลุดใช่ไหม
ใช่เหรอ
เอ้าหลุด
นั่นเนี่ย
เออหลุดหมดเลย
อะไรนะอะไรนะ
พี่ไอ้ทำไมอยู่บนสุดตลอด
เล่นเก่งไง
เดี๋ยวใช่เหรอ
<laughs> เล่นนี่ก็ได้ Steel
สติลมันแทงนี่
ใช่
เฮ้ยสติลมัน fighter นี่วะ
เนี่ยรัก
แทง เล่นตัวนี้ก็โน้ต
เอ้ยชอบอ่ะ
เฮ้ย คลิปที่แล้วก็เล่นตัวนี้คลิปนี้เล่นตัวนี้ก็
ตามคำหยาบ
ห้ามคำหยาบเข้าใจไหมสัตว์อุ้ย
เอ้ย
พยายาม
ทำไมด่านมันไม่ map มันไม่กลับเป็นแบบซ้ายขวาวะทำไมมันต้องเป็นบนล่างวะ <laughs> แล้วก็ลงตรงที่มึงบินน่ะนะไอ้ลงตรงที่มึงกระโดดแล้วมึงกระโดดตัวไปแต่ว่ากูลงตรงที่มึงกระโดด
มาแล้ว
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เชี่ยอะไร
3 2 1นี่ครับไปศึกษามาแล้วอันนี้จะเป็นการเลือกเด็กเราก็จะมีค่า stat พลังโจมตี50ป้องกัน40อะไรอย่างนี้เราก็ดูว่าเราอยากเล่นสายไหนซื้อของก็ basic ครับ ward mana เลือด ลุย
พระที่มัน
เฮ้ยแม่ง hook ไม่โดน เอ้ย hook ไม่โดนไอ้น้อง <laughs> ง้างนานอย่างวะ
ออกคริ คริคริ
ง้างไม่โดนนี่ไงชนโดน ต่อยเรียบร้อยโอ้โห NaKaMa แกว่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย first blood ปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
first blood นี่ว่ะ
ไม่
ไม่เฟิร์สบัตรไปแล้ว
ผม first ไปแล้วครับ
อะไร
ขอโทษด้วยนะครับผม
เมอร์ โฟเมอเรียล
อ่านว่าอะไรวะ Quebec Yankee
คิวเบกแยงกี้
ไม่เป็นทหารเลยวะ
เฮ้ย พุ่งชน สุดแรงฮุกไปโดน ไล่ต่อย ไล่ทุบไล่ต่อย ไล่ทุบไล่ต่อยไล่ทุบไล่ต่อยเอาดี
ตายตาย
มาดีคนละหมัด คนละหมัด
ถอยกลับมาดิถอยกลับมา
คนละหมัด
วิ่ง
พุ่งชนไม่โดน
แล้วทำไมไม่ถอย
ซอย
เข้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ตายดิ
โอ้ย
อะไรวะ
โอ้ easy ว่ะ
วิ่งก็วิ่งไม่สุด
เดทแหละ
จูเนียร์วิ่งไม่สุดอ่ะ
easy ว่ะ
เหมือนขี้ไม่สุดอ่ะ
มันขี้ที่สุด
แม่งวิ่งลงไปแล้วก็ไปคาอยู่ในป่า
คา ขี้คาตูดไปเลย
ไปคาอยู่ในป่า อะไรวะ
โอ้ย
กำลังไปซ้าย
จะบวกยังอ่ะ
กำลังไปซ้ายกำลังไปซ้ายบวกเลย
ถึงจริง
อะไรอะบวกเลยอะไรอ่ะ
อัลฟาโรมิโอโรมิแอะเนี่ยมันโดดลงมาแล้วเนี่ย
บวกไปแล้วกระโดดไปแล้วเขากระโดดไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตูมลอยแล้วก็กระโดดทับอีกทีตูมโห combo คอมจอยแบบนี้ combo คอมจอย
อย่าให้มันหนี
combo คอมจอย
อย่าให้มันหนี
พุ่ง นี่ไงพุ่งชน
เฮ้ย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 
ตีดิเฮ้ยอย่าลาดิอย่าเฮ้ยดุย
จูเนียร์มาละ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
เอ้าไม่ทำให้มาร้านได้เลยเหรอวะ
คนเราอะ report ดิ
กระโดดไม่ยิงไม่โดนมันอ่ะ
นี่คลิปที่แล้วเราหลุดคนหนึ่งใช่ไหมคลิปนี้ศัตรูหลุดคนหนึ่งเว้ยแอนโนเอาติ ชนเข้าไป ไป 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 วางโล่ก่อนนี่ยิงมาดิยิงมาดิ ยิงมาดิตี
เนี่ยรอมันบวกเข้ามา
ตี ตี คนละหมัดเปล่า
ต้องรอแล้ว
คนละหมัดหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ตามไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็บวกเราเอง
คนละหมัด คนละหมัดเรียบร้อยได้คิวไปแล้ว
ได้ไงไง
มาแล้วจ้า
น่าจะตายแล้วน่ะ
เออเนี่ยกลับเลยมันไม่ออกมาหรอก
มาแล้วจ้ากระโดดใส่ อ้ำลอย สุดลอยแล้วก็กระแทกกลับไปโอ้โหได้คิวแบบ easy อีกตัวหนึ่งวิ่งไล่จะได้แล้ว
เดี๋ยววิ่งไปแบบ
เอาโดนฮุกเข้าไปต่อยมันดิ
อะไรวะ อะไรวะที่มันหลุดสองแล้วเนี่ย
ไหนเออว่ะ
อะไร
<laughs> รอตีพี่7 วิ7 วิ 5 4 3โน้ตพร้อมยัง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โน้ตพร้อมยัง
เดี๋ยวดิ มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวรอ minion รอ minion ชุดหน้ารอ minion ชุดหน้า
เล็งอยู่เนี่ยเล็งอยู่เนี่ย
รอ minion ชุดหน้าใจเย็น
เล็ง NaKaMa
เฮ้ย
เดี๋ยว
อยู่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มันโดดมาหากูอะ
บวกยังล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้ามันอยู่รอบตัวมึงบอก
เนี่ยนะอยู่รอบตัวแล้ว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 
ยังยิง missile ยิงแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วโอ้ลอยสูงนี้ไม่ต้องเอาตียัดหรอก พุ่งชน ได้ไหมเนี่ยไม่ได้จะก็เอาติ
ได้ต้องได้เนี่ยต้องได้
ได้
เซอร์เลย
โอ้โดนเอาติ
เฮ้ยเนี่ย
โดนเอาติ มาดิ
ถอยออกมา
มาดิ มาดิ
อ้อมหลังไปเลยอ้อมหลังไปเลย
มา มา
อ้อมเข้าป่าไปเลย
พุ่งชน มาโอ้ยมันกระเด็นไปไกลปะไล่ยิงเพื่อนสวยงาม ทีมนู้นหลุด 3แล้วอ่ะ
แต่ ปอน
เออ
กัน
ไอเลิกอัดเลย
ชนะเลย ไอ้แท่นนี้คือแท่นในนี่นะที่ผมต่อยอยู่คือแท่น EXP ถ้าเรายึดได้เราก็จะได้ EXP ฟรี นี่ตั้งแต่ต้นเกมยังไม่ได้ใช้ท่านี้เดี๋ยวใช้โชว์ก่อน นี่โอ้โห
โอ้ แล้วมันจะเดินผ่านไม่ได้ใช่ไหม
อลังการ ไม่ใช่
มันยิงไม่ได้
ศัตรู จะยิงมาไม่ได้
แล้วมันเดินผ่านได้ไหม
เดินผ่านได้ดิ
เพื่อ ไหนดูดิ ป้อมมันก็ยิงผ่านโล่มาได้อยู่ดี
โอ้ยป้อมยิงทะลุไม่ได้ก็โกงแล้ว
จริง
โอ้โห อ้าว
อ้าว
มัน
อ๋อกดยอมแพ้
เซเลนเดอร์ ไม่สนุกเลย
ทำไมครับ
แต่ละเกม
เล่นธนูแล้วเนี่ย
ฟาว
มันคงไม่หลุดมั้งรอบเนี้ย
โดนกับฮอนเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนี่ยเขียนไม่เหมือนกันฮอนที่มีหลายๆสีอะสีเหลืองสีชมพู
เยอะ
สีฟ้า
เฮ้ย
ก็เล่นไปด้วยเนาะ
เฮ้ย
หัวเราะ
เล่นไงวะเนี่ยธนู
ที่รู้อ่ะยิงธรรมดาโคตรแรง
โอ้ยิงยากที่หายมันดีเลยว่ะ มันไม่ได้แบบกดแล้วออกเลยอะ
ไม่แล้ว
โอ้มันยิงยากจังเว้ย
ฝั่งมันไม่ได้
มันยิงมันโดนยากจัง เอ้ยตรงกลางตัวอะไรไอ้
เฮ้ยมันอันตีโอ้ยโอ้ยโอ้
มาช่วยอยู่
ยโอ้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 โหโคตรอลังการ
เฮ้ยโน้ตซ้ายตัวสอง
มันเอาตีไปแล้วนะ
ซ้ายสอง
เล็งแล้วยิงไม่โดน
เฮ้ยสาย
เอาทีมนู้นหลุดคนหนึ่งอะตัวปืนอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไปเหรอ
มันมี assassin มา
เฮ้ยแม่งโดดเอาตีก็ โดนน้อยเว้ย ได้คิวแล้วแบบนี้โอ้ ได้คิวว่ะ เล่นตัวอะไรก็เก่งว่ะจริงๆ
โอ
เฮ้ย้
ยมึง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเนี่ยวิ่งไปที่ไอ้ที่นั่นอ่ะ
ในป่าในป่ามาเร็ว มาเร็ว พามัน ทุบเข้าไป
ทำไมเลือดมันลดเร็วจังอ่ะ
ทุบเข้าไปเอ้ยลาช็อตอีกแก
ใครละ
เข้าทีเลย
เนี่ยบวกเลยเอ้ยเนี่ยเลือดไม่มีอ่ะเติมเลือดดิ
เดี๋ยวแม่งเข้ามาแล้วนะ
เนี่ยมันไม่เติมเลือดอ่ะ
เอาหุ่นยนต์ก็ได้เอาหุ่นยนต์ก็ได้ หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์ มันบินขึ้นไปใช้อันตีอะ เฮ้ยมันบินวอล์กมาไหนวะ
มันวินวอล์กอ่ะ มันวินวอล์กตามเนี่ย
นั่นไงนั่นไง ไปไหนแล้ววะ
นั่นไง
นั่นไง
มันติใส่เนี่ย
วินวอล์กนี่คือ skill แหละ
ตายนะจ๊ะตายนะจ๊ะยืน
หลังไอ้
อยู่ในดงกระสุนนะ
มันวินวอล์กไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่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  ยิงไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนได้สองโดนสองต่ออย่างกับเกนจิ
เฮ้ยไอ้ทำไมบู๊อ่ะ
โหดไง ปรับเข้าหน้าโอ้โห300กว่าเมื่อกี้
ยิงไม่ค่อยจะโดนอ่ะ
อาดูมันยิงยากเพราะว่ามันดีเดย์ กระสุนไม่มี
เฮ้ยไอ้
ชิบหายแล้ว
เนี่ยบวกดิเนี่ยบวกดิ
ไม่รอดว่ะ อีโดนเอาตีไอ้สติลอ่ะอีกสองคนนั้นน่าจะมาด้วยกันนะไม่ได้สนใจเราสามคนเลย
อะไรอะมันคืออะไร บิง บิงชาม
เอาเด้
เนี่ยตีอะไรวะเมื่อกี้เห็นเหมือนตีมั่วๆ
เข้าไปตีคี
มันบินอยู่ไงนี่นั่นน่ะ
4 วิ4 วิเดี๋ยวกูเล็งก่อน
เดี๋ยวมันวาร์ปนะเว้ย เต็มหน้าเฮ้ย assassin assassin
เนี่ยเป็นยังไงแล้ว
assassin assassin เฮ้ยจะตายจะตายอุ้ยจ่อโอ้โหหลบโดนหลบทันอุ้ยหลบทัน
ถอยถอยถอยดิ
assassin มา assassin มาแน่นอนเนี่ยตอนนี้มัน wind walk มาแล้วไหนวะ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  อยู่ไหนไม่รู้นี่ไงเต็มหน้า
เฮ้ย เฮ้ย
แอทแทกสปีด 110
มันบวกเข้าหลังเปล่าไอ้
มาแล้วมัน ulti มาแล้วอู้อาอู้อาอู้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 
ไอ้เติมเลือดดิ เติมเลือดดิ นั่นไง นั่นไง
วิ่งไปวิ่งไป
มันบิงมาอันตีอ่ะ
เออเด็
<laughs> เนี่ย
วิ่งกันวิ่งกัน โอ้
กลัวอะไรมันมาคนเดียวอ่ะ
จะงัดกับกูปะล่ะ
<laughs>
งัดกับกูปะล่ะ
นี่งัดโอ้ยงัดโดนว่ะเอาว่ะเอาว่าเอาว่าฟาดเข้าไปฟาดเข้าให้ฟาดเข้าให้
เฮ้ย โดนว่ะ ไหนลองช่วยยิงดิ
ฟาดเข้าให้วาร์ปหนีไปนู่นแล้วตามไปตามไปนู่นน่ะ มันวิ่งเข้าบ้านแล้วอ่ะ
ยิงไม่โดน
เฮ้ยยิงไม่โดนอู้เห็นเส้น ulti นะเว้ยเมื่อกี้ หนีไปไหนหนีไปไหน movement movement เข้าไปชิดแล้วก็ยิงอาด <laughs> ยิงอาด ยิงอาดสวยงาม มันโดนเอาเตะ
โอ้โห
ไม่โดนว่ะ
เฮ้ยเห็นนะเว้ย
มันจุดนิดเดียวเองที่ไหนอยู่ไกลอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
แม่งกูนี่จะร้องไห้เล่นตัวนี้
<laughs> มันยิงมาไกลอย่างวะยิงจากซ้ายสุดเลยเหรอ
เออ มันยิงโดนนะแต่ว่ามันต้องเล็งแม่นๆจริงๆอ่ะ
อ๋อมันทะลุทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้ทะลุทุกอย่าง
ทะลุหมดเลย
มัน ปืนหรืออะไรวะ
ปืนทะลุหมดเลย
<laughs> ทีเห็นมันเป็นเส้นๆแดงๆเมื่อกี้เฮ้ยหลังเข้าเนี่ยสู้เลย
เลเซอร์ไง
มันนันตีต้องถอยมามันสวยสวย มันเสร็จพวกเราแล้ว ว้าไปไหนแล้วจ้า ว้าไม่ได้ว้าบอกไม่ได้ว้าบอก
ได้ไหมล่ะ สเตลมันกำลังจะวิ่งไปอ่ะ
ปับเรียบร้อย
เอาว่ะ
สเตลมันกำลังจะวิ่งไปอ่ะ
เอาจะขึ้น 15 แล้ว
แม่นขนาดนี้ก็ NaKaMa แล้วแหละเฮ้ย
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
ใช่อ่ะ
เฮ้ยไม่เหมือนพวกออติว่าวอ่ะอุ้ย
หนีดิให้
เอ้ยไอลองมาเล่นดูแล้วมันจะรู้
<laughs> ปิ้ว อีกทีเดียว
ตั้งนัดตั้งนัดตั้งนัด
อีกทีเดียว ไม่ตาย
ตายเลยไอ้ตายดิ
โอ้โห
เฮ้ยหลัง
ไอ้
นี่ไง
โอ้
โคตรแม่นอ่ะจริง
เฮ้ยหุ่นมาหุ่นมาไอ้หุ่นมา
มาดิมาดิ มาดิ
เปิด
มาดิ
เฮ้ย
อันติไม่อย่างแรงอะหุ่นเอ้ยพี่ไอ้เลือดเลือดเลือด
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ
เลือด
เอ้ยเอ้ย <laughs> นี่จากเลือดเหลือหน่อยเดียวยิงมันจะตายอยู่แล้ว
เอ้า
หุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มา หุ่นยนต์บินเอาตีแล้วน่ะถอยออกมา
เนี่ย ตายนะเนี่ย
เฮ้ยมันอันติ
โลก็โลเลย
ยิงทะลุโล่หมดอะ ยิงทะลุโล่
ขี้ 300ขี้302ดอก
<laughs> โน่นเขาขึ้นไปตีคอกันแล้ว
เอ้ยทำไมสโล เฮ้ยอาติ
เฮ้ยมันอันตีเอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์เหรอหุ่นเอาตายเองเลย ที่เหลือฝากด้วย
ที่เหลือฝากอะไรเราจะตายแล้ว
ที่เหลือฝากด้วยยังไง เนี่ยดึงโดนอ่ะ
ขี้ 350
โอ้ โหล้านว่ะ
ขี้ 350
เฮ้ย เขาเรียกว่าแรงกว่า
คนยิงเบาก็พ่ายไปดิ
คนยิงพอต้องพ่ายไป ตูดุง ตูดุง คอเหลือ 3% 2% 1% easy win อีกแล้ว
มันยิงแรงมากๆอ่ะ
เล่นอะไรก็ชนะป่ะเนี่ยจริงๆ ตั้งแต่โหลดเก
ไม่ใช่แล้ว
มนี้มาไม่เคยแพ้เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย
ใช่อ่ะ
MVP ถ้ามี MVP นี่ได้ไปแล้วนะ
MVP นะใส่ตัวเสื้อสีฟ้าๆน่ะ
ตัวสีฟ้าได้นะ
ห้ามคำหยาบ